ถัดจากการผ่านพ้นคดีอยู่บ้านหลวงที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยวานซืน 2 ธันวาคมที่ลุงก็ยังแคล้วคลาดรอดผ่านกลับมาทำหน้าที่นายกต่อไปได้โดยไม่มีความผิดดังเช่น2คดีก่อนหน้าทั้งปมถวายสัตย์และปมความเป็นเจ้าหน้าที่รัฐแบบที่ว่าสมพรปากที่ทั้งลุงและอาจารย์วิษณุส่งสัญญาณผ่านคำพูดเองวันนั้นที่ว่าหากเราทำความดีเพื่อชาติแผ่นดินเพื่อสถาบันสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะคุ้มครองที่ยืนมาได้ทุกวันนี้เชื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองเพื่อทำให้ประเทศไทยเจริญก้าวหน้า ทำให้วันนี้ลุงเริ่มหันมาดูเรื่องการบ้านได้เต็มที่โดยเฉพาะกับหน้างานความเดือดร้อนของประชาชนที่ภาคเหนือก็มีเรื่อง6สาวสายเอ็นนำเข้าเชื้อโควิดจากโรงแรมวันจีวันท่าขี้เหล็กแอบเข้ามาโดยไม่มีการกักตัวและกระจายเชื้อทำเอาอลหม่านทั้งประเทศตั้งแต่เชียงรายเชียงใหม่และอีกหลายจังหวัด ส่วนทางใต้พี่น้องชาวใต้ก็กำลังอ่วมจากอุทกภัยที่ลุงเตรียมประเดิมลงไปเยี่ยมให้กำลังใจพี่น้องเมืองคอนวันที่ 7 ธันวาคม ขณะที่หันไปทางด้านการเมืองก็มีสัญญาณคู่ขนานการจัดการในจังหวะที่ม็อบเด็กกลุ่มราษฎรเฟดตัวพักรบการจัดม็อบเพื่อเคลียร์ปัญหาภายในความขัดแย้งกรณีกลุ่มกาดที่หลังเหตุการณ์หน้าเมเจอร์ระหว่างการประกาศเลิกชุมนุมที่หน้าธนาคารไทยพาณิชย์สำนักงานใหญ่รัชโยธินยังคงมีร่องรอยการกระทบกระทั่งจนส่งผลเอฟเฟกต์ให้การชุมนุมถัดมาที่ลาดพร้าวถูกประเมินว่าความหนาแน่นของมวลชนลดลง ที่การลดสอบของม็อบเด็กถูกมองว่าทำให้แกนนำหลายคนเริ่มออกอาการกระเพื่อมไหวกับข่าวการเตรียมรุกจากฝ่ายอำนาจอีกครั้งในทางคดีโดยเฉพาะปมการขยายผลจากคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญคดีลุงที่ม็อบนำไปวิจารณ์แรงที่เมื่อวาน 3 ธันวาคมทางศาลรัฐธรรมนูญส่งคนไปแจ้งปอท.ดำเนินคดีทางอาญาตามมาตรา 198 การดูหมิ่นศาลในการพิจารณาหรือพิพากษาคดีหรือกระทำการขัดขวางการพิจารณาหรือพิพากษาของศาลที่ระวางโทษจำคุกตั้งแต่ 1-7 ปีหรือปรับตั้งแต่ 20,000 ถึง 140,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับโดยยังไม่ได้ดำเนินคดีในความผิดละเมิดอำนาจศาลที่โทษจะหนักเช่นกันที่จากสัญญาณเงียบทำให้เพนกวินออกมาทิ้งทุนข่าวการเตรียมจับแกนนำเข้าเรือนจำและอาจมีการลอบทำร้ายในวันที่ 6 ธันวาคมที่จะถึงนี้ ขณะเดียวกันในแนวรุกทางการเมืองฝ่ายกองหนุนลุงในสวได้มีการชงข้อมูลเรื่องน้องชายธนาธรที่มีปมเกี่ยวกับคดีที่ดินและการทุจริตของเจ้าหน้าที่ในสำนักงานทรัพย์สินออกมา เช่นเดียวกับปรากฏการณ์วงแตกของพรรคเพื่อไทยจากช็อตหญิงหน่อยโภคินลาออกมาถึงช็อตจดหมายน้อยจากทักษิณเรื่องถูกนักการเมืองทิ้งเมื่อวานที่ทำให้ตู่จตุพรออกมาชนคนใกล้ชิดทักษิณปมความขัดแย้งช่วยหาเสียงเลือกตั้งอบจ.เชียงใหม่ เรียกว่าดูทรงจากสัญญาณตัวช่วยโดยธรรมชาติและไม่ธรรมชาติที่ออกมาในช่วงนี้แล้วลุงที่รอดจากเคสบ้านหลวงวันที่2 ธันวาคมมาถัดจากนี้น่าจะยิงยาวกับปัจจัยการเมืองที่จะถูกโควิดกลบที่เหลือว่ากันว่าก็อยู่ที่ลุงว่าจะประคองประเทศไปได้หรือไม่กลับสถานการณ์ที่วนลูปกลับมาทั้งโควิดและเศรษฐกิจที่ยังอยู่ในอาการน่าห่วงหลังจากช่วงปลายปีนี้ไป